สวัสดีค่ะ เอิญพาพี่น้องมายามมองเด้อจ้ะเมื่อวานนี่เอิญมาใส่ไว้เนาะก็ได้ไปนิดหน่อยเนาะจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ อันเอิญใส่ไว้สองทีเด้อจ้ะ ไอ้ตรงนี้อีกทีนึงเนาะตรงที่เอิญเคยใส่นี่อันมองห่างเนาะตรงนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปยามมองทีอีกทีนึงเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะใส่ไว้อันมุมเดิน น้องใกล้ๆบ้านนะจ้ะคลองใกล้บ้านเนาะจ้า ถูกด้วยไหมจ้ะ ปลาช่อน สองตัวแล้ว เมื่อวานนี่เด็กหน่อยอันอันอยู่นี่ละจ้ะเพิ่นมาอัน ลักยามมองเอิญเนาะจ้ะ เอิญก็เห็นเพิ่นเอาอยู่กับสร้างเพิ่นเถอะ นี่จ้ะ ได้ปลาซ่อนสามตัวเอิญว่าสิใส่ไว้อยู่จ้ะ เมื่อวานกับปลารุ่นนี่แหละน้องเพิ่นเอาไปเนาะจ้ะ เอิญนั่น ใส่ไว้แล้วก็ไปอาบน้ำก็เลยมาซองเบิง เห็นว่าเพิ่นกำลังปลดป่าอยู่กับปล่อยเพิ่นเถอะ เอิ้นก็บอกว่าเอาเลยอย่าเฮ็ดม่องขาดเด้อ เพิ่นมาซีดเบ็ดไหมจ้ะเออ คือบางครั้งเด็กน้อยเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้จักอีหยังเนาะ ก็ต้องปล่อยเพิ่นไป โอ้ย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  คลองนี่ถ้าฝนตกป่าหลายด้วยจ้ะ ช่วงนี้น้ำแห้งเนาะ เออนั่นใส่มองทีไว้อีกทีหนึ่งด้วยจ้ะ โมเมนทีเดียวกัน โอ้ยเนาะค่ะ ปล่อยแม่อังเกินปล่อยแม่ เนาะ มาขับขึ้นน่ะ โอ้ พ่อจ๋าแม่จ๋า แห้งตาได้หน่อยอยู่ นี่จ้ะ <laughs> ไอซ่อนพอดีงาม ตายก็มี เพิ่นมักกัดเนาะจ้ะ โอ้ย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 กันหนีบมือกัน เอิ้น ว่าจะไปหาหน่อไม้อยู่ก็เลยบ่อยากเปลี่ยน ชุด อาบน้ำมาแล้ว อืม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  ปาด โดนหับปลาสวบเพิ่น อันนี้ ไทยสิถูกโดนละมั้งเนี่ย สิตายแล้ว ซื้อจนเดินแล้ว สองสามตัวก็ยังดีจ้ะ จ้ะ ใกล้แล้ว เบิด นี่จ้ะตรงนี้เอิญใส่มองทีเนาะจ้ะ อันตรงที่เอิญได้ปลากระเดิดหลายๆนะจ้ะเอิญล่องใส่กลางคืนเบิ่งเนาะจ้ะไปเบิ่งกันเลยจ้ะ คลองน้อยๆเนี่ยจ้ะ อ๋อ ถูกงูไหมจ้ะ โอ้ยเนาะ ว้า พี่น้อง เบิ่งซอยเอิญเนี่ยจ้ะงูสองสามตัว โอ้ ปลาดุกก็ถือกอยู่แล้วจ้ะ แต่ว่าเป็นงูหลายกว่าปลา พูดนะ <laughs> ว่าอยากจีลองน้องงูไหม พูดนะ สองสามตัว ได้เป็นปลาดุกไหมอ่ะปลาดุกปลาอีหยังก็ ปลาดุกนี่ถ้ายายถูกแต่เมื่อวานเหมือนแรงเนาะจ้ะอืมนี่จ้ะ ไอเสือนี่ก็สีมาแต่เมื่อวานเหมือนแรงเหมือนกัน <laughs> ไอ้งูนี่แม่จ้ะ เออ เออ อู้มึงดูแต่ละตัวโอ้ย นี่แต่ตัวใหญ่ๆงู หาเมื่อคืนมายามผัดสีได้อยู่จ้ะแต่ว่าเอิญบ่ได้มาเนาะ ใครจะติดแต่เมื่อวานแรงล่ะโอ้ย ตากแห้งจ้ะ นี่ปลาดุกอุยได้จ้ะคล้องนี่เนาะ เป็นได้สามตัวเลยไหมจ้ะ เออนาซน คล้องหน่อยๆนะ แต่ว่าปลากระเดิดกลางคืนว่าถึงเนาะจ้ะ เอิญคิดว่าน้ำแห้งเพิ่นจะบ่มีป่าไหมจ้ะ <laughs> ทุกครั้งป่าเพิ่นจะมากับน้ำเนาะจ้ะ มีอยู่ไหมจ้ะ โอ้ยลม มึงไง ถูกคักปลากระเดิดไหมจ้ะ ปลาอีหยังก็ปลาเจาะหน่อย ปลาคอหน่อย อัน ซ่องเกษตรสุขใจนะแม่อ้ายเพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดปลาส้มได้ปลากระเดิด นี่จ้ะ เอิ้นว่าจะเอาไปเฮ็ดปลาส้มใบตองเนาะจ้ะซับๆเนาะ คือสิแซ่บ เมื่อกี้เอิ้นบ่ได้ทายเด้อจ้ะเอิ้นได้หลายเติบละ อัน เพิ่นลาวะเนาะแม่นบ่ล่ะฮะ เพิ่นสวดมนต์แม้วันศุกร์เนาะกำลังสิหยุดนี่จ้ะ เออ นี่แต่งามๆปลากระเดิดไหม ปลามีหลายอยู่จ้ะ ถ้าเป็นผู้ชายเนาะ ลงแล้วกันเอามองล้อม ตักหญ้าออกโอ้ยปลาจะเอาซ้ำใดเนาะจ้ะ เออ เอินใจบ่ปั๊มเด้อจ้ะเอินก็ได้แต่อัน เฮ็ดอยู่แถวเทิงนี่แหละจ้ะน้ำก็บ่ลง แม่เพิ่นลมอ่ะ นี่จ้ะปลาที่เอิ้นได้เนาะจ้ะ ได้หมอหุงข้าวหน่อยหนึงอยู่พ่อกินอยู่จ้ะ น้องที่ว่าเอิ้นไปใส่ปลากระเดิดหลายๆเนาะเพิ่นบ่ถืกแม้จากกลางคืนปลากระเดิดเนาะจ้ะ ถืกปลาดุกอุยปลาอันจังซี่แม่จ้ะปลาหมอเนาะ แล้วก็น้องคลองหลังบ้านเอิ้นแถวบ้านเอิ้นนั้นได้ปลาคอเนาะแล้วก็เมื่อวานนี่เอิ้นกะยามแน่อยู่ก็ได้ปลากระเดิดน้ำ เล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิ้นก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นนำเด้อจ้ะขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิ้นมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ